ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขตารางของพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยนะคะ เพิ่นมักจะให้ต้องงวดเพิ่นให้เป็นบนอย่างเดียวนะคะ บางงวดกับเขาสองโตบางงวดกับเขาสามโตบางงวดกับเขาตะเลขวิ่งกับว่าเป็นหยังนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะงวดที่ผ่านมาพ่อแล้วให้เป็นแบบนี้นะคะ เลขตารางของเพิ่นนะคะ เพิ่นให้เลขตารางมีเลขคู่มี0มี4มี6นะคะ มี1มี3มี9นะคะ เลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นให้เป็นบนอย่างเดียววิ่ง3กับ6เน้นที่เลข3เลขออก53นะคะ เพิ่นให้31 39 60 63นะคะ เน้นที่31กับ63เลขออก53เฉียดไปแต้มเดียวนะคะ เป็นบนอย่างเดียวนะคะ เพิ่นก็ให้แบบนี้นะคะให้ต้องงวดโค้งสุดท้ายกับบ่มีนะคะ ส่วนมากของพ่อแล้วเนี่ยโค้งสุดท้ายจะเป็นความฝันนะคะ ถ้าบ่มีความฝันก็จะบ่มีโค้งสุดท้ายจะมีคลิปเดียวจบปล่อยต้องงวดตลอดนะคะ ของแนวทางของพ่อจ้อยนะคะงวดนี้พ่อแล้วก็ใหายมาแล้วนะคะใหายมาแล้วจะเป็นตัวใดนะคะ เป็นบนอย่างเดียวจะเป็นตัวใดเลขตารางของพ่อจ้อยให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยงวดวันที่ 16 สิงหา2566 นะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
แล้วครับ ดีครับผมไอ้อัดคลิปไปเนี่ย
ตั้งกล้องแล้วค่ะ พ่ออยุไสค่ะ พ่อสะดวกบ่
กำลังนี่ไป ข้างนอกเดี๋ยวว่าเป็นหยังเดี๋ยวพ่ออยู่เฮียนนี่ละ
ค่ะ
เอาเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับนนทิยาพารวยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เลขวิ่งของพ่อรู้สึกว่าจะ มาสามเต็มเต็มเลย แต่ว่าเลขจับคู่พ่อให้63เฉียดไปแต้มเดียวเลขออก53เอาไหมค่ะ เอาไหมพ่อโชคดีอยู่อะค่ะ
อันสามตัวนั้นบ่โชคดีของคนนี้สามตัวพ่อล่าสุดพ่อซื้อ463ชุดเดียวไหม
อืมออก453โอ้เสียดาย
ออก สามเนาะมันบ่ได้
ค่ะ เอาไหมค่ะพ่อเอาไหม ดวงมาบ่ทันได้หนูก็บ่ได้คือกันค่ะหนูก็ซื้อ เลขซื้อตั้ง5553ก็ซื้อบ่มัก
เห็นนนทิยาว่าที่แรกเนี่ยน้องพ่อจำได้อยู่อ่ะนนทิยามัก01
แม่น01หนูก็ซื้อ01อ่ะซื้อเลขมีศูนย์น่ะซื้อ01บัดเลขเบิ้ลน่ะซื้ออยู่5588นะ
ครับผม
อันเลข 11บ่ได้เอาเข้าหูเลย <laughs> บ่มักเลข11
โอ้ยน้องได้ถือหวยนะก็ออกเบิ้ลซ้ำเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะเลขก็มีเข้ามีหลุดค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับผมจัดตารางนี่ครับเลขคู่ครับเด่น 4 6 8
ค่ะ 468ค่ะ
เลขคี่มี179
179ค่ะ
ครับสองตัวมาตัวเด้อนนทิยา4กับ9ครับ
4กับ9ค่ะ
ครับพ่อที่ให้สองตัวชุดเด่นเลขสองชุดแล้วชุดกันสองชุดเนาะ
ค่ะเลขวิ่งนี่วิ่งบนหรือวิ่งล่างคะพ่อ
บนอย่างเดียวครับผมของพ่อบนอย่างเดียวเลย
อ๋อวิ่งบนอย่างเดียวนี่เลข4กับเลข9เน้นตัวได้ค่ะ
เน้น4ครับผม
เน้นที่เลข4เป็นบนอย่างเดียว
เป็นเลขชุดเนาะ
ค่ะ
ชุดมี14 19
14 19ค่ะ
ครับผมชุดล่องได้ชุดกันมี78 79
78 79ค่ะ
ครับสามตัวให้สองชุดครับให้614กับ819
614 819พ่อเน้นชุดได้ค่ะ
เด่น614ได้นนทิยา
เลข3ตัวเน้น614
ครับผมสองตัวกับ14ชุดเดียวครับผม
เมื่อแล้วมันบ่ค่ะพ่อ
ต้นนี้แหละครับผมข้างบนอย่างเดียวครับ
เดี๋ยว หนูเขียนกันบนอย่างเดียว อ้าวหนูทวนจักน้อยหนึ่ง
ครับผม
ค่ะแนวทางของพ่อจ่อยงวดวันที่16สิงหา2566พ่อให้เลขตารางมี4มี6มี8มี1มี7มี9เลขวิ่งเลขเด่นมี4กับ9เน้นที่เลข4จับคู่ให้14 19 78 79เลข2ตัวพ่อเน้น14หางเดียวสำหรับเลข3ตัวพ่อให้มา614 819เน้นที่614เป็นบนอย่างเดียวตรงกันบ่ค่ะพ่อ
ตรงกันครับนนทิยาครับผม
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยนะคะพ่อเรามักจะให้ต้องงวดแบบนี้นะคะ เลขเราก็บ่หลายโตนะคะ FC เพิ่นก็มักจะเอาเลขตารางของพ่อไปซื้อนะคะ เพิ่นก็โชคดีเป็นประจำนะคะ ตัวเลขก็มีเขามีหลุดนะคะ ถ้าบ่เขามันก็จะแต้มหนึ่งนะคะ อย่างงวดที่ผ่านมานี่พ่อเราให้63เลขก็ออก53นะคะ เลขวิ่งเพิ่นก็ให้เลข3เป็นตัวเด่นเลข6เป็นตัวรองนะคะ เลขก็มา53นะคะ ถ้าผู้ใดซื้อเป็นรูดนี่ก็คิดว่าน่าจะโชคดีนะคะ เพราะว่าเลขของพ่อแล้วเป็นบนบ่แม่นเลขล่างนะคะแล้วนิยาอาจจะอธิบายอีกรอบนะคะ เลขตารางของพ่อจ้อยนะคะ ตารางของพ่อเพิ่นจะให้เลขคู่มี4มี6มี8นะคะ มี4มี6มี8พ่อแม่พี่น้อง FC สามารถจับเองได้นะคะ แล้วเลขคีกเพิ่นให้1 7 9นะคะ แล้วเพิ่นก็จับคู่ให้นะคะ เลขเด่นเลขวิ่งนี่มี4กับ9นะ วิ่งบนเน้นที่เลข4เลข2ตัวพ่อแล้วให้14 19เน้นที่เลข14นะคะสำหรับชุดร่องนะคะ ชุดร่องก็จะมี7 9 7 8นะคะ เลข3ตัวเพิ่นให้มา2ชุดคือ614กับ819ตัวเน้นเน้นคือ614ที่นนทิยาวงไว้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นบนอย่างเดียวนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะ เพราะว่าพ่อแล้วมักจะให้ต่องวด ถ้าเพิ่นฝันนะคะ ถ้าพ่อแล้วฝันก็จะมีคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ ถ้าบ่ฝันนี่จะมีคลิปเดียวโค้งเดียวจบนะคะ แนวทางของพ่อจอยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะสุขๆมันๆเฮงๆปังๆค่ะ